เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ถ้าพูดถึงเรื่องเทียนของล้านนาของเราเนี่ย เทียนล้านนาเนี่ยสืบทอดกันมาเนี่ยก็ ยาวนานหลายร้อยปี เทียนถ้าหากเราแยกประเภทจริงๆก็ที่เราเคยรู้จักกันก็คือสามประเภทด้วยกัน นะหนึ่งก็คือเทียน สืบดวงชะตาหรือต่อดวงชะตา สองเทียนบูชารับโชคนะอีกอันหนึ่งก็คือเทียนบูชา ทางเหนือเรียกว่าสะเดาะเคราะห์หรือเทียนลดเคราะห์นั่นเอง นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเทียนพิเศษต่างๆอีกหลายตำรับตำราด้วยกัน วิธีการทำเทียน โบราณโบราณก็จะใช้วิธีการ ทางเหนือเรียกว่าฟั่นเทียนหรือสีเทียนก็จะมีอย่างเงี้ยมีไส้ ที่เป็นกระดาษสา
อ๋อกระดาษสานี่
เป็น จะมียัน
ยันนี่เขียน ลงบน
ยัน ตัวยันนี่เราจะเขียนลงในกระดาษสา
ครับ
นะส่วนเทียนตัวยันนี่จะมีลักษณะคือต่างกันถ้าเป็นเทียนสืบชะตาก็ยันก็เกี่ยวกับสืบชะตา
อ๋อ
นะเป็นอย่างนี้นะ นำกระดาษสาเราเนี้ยนำมาพัน มันก็จะมีไม้ซึ่งซึ่งจะเป็นตัวแกนข้างใน แล้วก็ได้สีสายก็แล้วแต่ตำราบางตำราก็ใช้ยี่สิบแปดเส้นบางตำราก็เท่าอายุของผู้บูชา นะขึ้นอยู่กับตำรับตำราแต่ละ ครูบาอาจารย์ที่ท่าน มอบสิทธิ์ไว้ว่าต้องใช้ได้สีสายตรงนี้ คราวนี้ฝ้ายตรงนี้คือฝ้ายอะไรคือเป็นฝ้ายดิบนะเป็นฝ้ายดิบนะก็จะทำเป็นรูป ลักษณะแบบนี้เป็นแกนแล้วก็เทียนขี้ผึ้งก็ใช้ขี้ผึ้งแท้ของเราแบบนี้
พี่ผึ้งแท้นี่หมายถึง
ขี้ผึ้งที่ที่จากรังที่เขามาเคี่ยวแล้ว
จากรังผึ้ง
ขี้ผึ้งพูดง่ายๆคือขี้ผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละไม่ได้มีผสมอะไร
ไม่มีพาราฟีนหรืออะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีนะ
ต้องเป็น ขี้ผึ้งแท้
เป็นขี้ผึ้งแท้นะถ้าเทียนโบราณก็ใช้ขี้ผึ้งแท้ นะฟัน เหตุผลคือขี้ผึ้งแท้เนี่ยหนึ่งมีกลิ่นหอมสองเวลาเราจุดบูชาเนี่ยไฟดวงชะตานี่จะลุกดี นะไม่ค่อยดับไม่ค่อยดับ
อืม ครับ
แล้วก็มาฟันเป็นรูปรูปเทียนนะฟันรูปเทียน เมื่อฟันได้เรียบร้อยแล้วนะตามลักษณะตามขนาด นะ ก็นำมาปลุกเสก นะตั้งขันปลุกเสกปลุกเสกแล้วญาติโยมที่จะนำไปบูชาเขาก็จะนำไปเขียนชื่อ นะของเราใส่ในเทียนนี้ นะอันนี้พูดถึงเทียนที่สำเร็จแล้วที่ครูบาอาจารย์ท่านฟันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ให้เขียนชื่อต้องใส่วันเดือนปีเกิดไหมครับ
มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอายุ
ครับ
นะของของผู้ที่บูชา
และบูชาเนี่ยเช่นว่าคนหนึ่งมาบูชาไปเนี่ยเอาไปหลายเล่มจะเอาไป เ, เขียนชื่อครอบครัวนะฮะจะเป็นสามีภรรยาบุตรธิดานี่ได้ไหมครับ
คราวนี้เทียนเนี่ย ปกติหนึ่งเล่มต่อหนึ่งท่านหนึ่งคน
อ๋อหนึ่งเล่มหนึ่งคน
อ่าเราจะกี่คนก็ได้นะกี่คนก็ได้
อ๋อ ห้าคนก็ห้าเล่ม
ใช่ใช่แบบนั้นนะ คราวนี้เมื่อเมื่อเราเขียนชื่อเขียนอะไรเรียบร้อยแล้วก็หาวันที่เป็นมงคลขึ้นอยู่กับความสะดวกของเรา
วันพระได้ไหมครับ
วันพระก็ได้
ไปจุดที่ไหนครับ
จุดหน้าพระ นะจุดหน้าพระถ้าบ้านเรามีหิ้งพระก็จุดที่หน้าพระของเรา จุด อันนี้วิธีจุดโบราณเขาก็จะมี น้ำรอง นะตรง ต้นเทียนเพื่อไม่ให้ เทียนเนี่ยเกิดความร้อนอะไรมากเอาน้ำนี่ช่วยช่วยดับความร้อน แล้วอีกนัยยะหนึ่งเมื่อเรา จุดแล้วบูชาแล้วเราก็จะนำน้ำเนี่ยที่เราตั้งจิตอธิษฐานไปกรวดฝากพระแม่ธรณี แล้วขณะที่เรา เราจุดแล้วเนี่ยคือเทียนนี้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว
ต้อง
เราเราก็มาสวดเพิ่มได้
ขออนุญาตครับว่าจุดนี่ต้องจุดจนเทียนหมดเล่มไหมครับ
ต้องจุดทั้งหมดเล่มจ้ะ จุดทั้งหมดเล่ม คือกำลังของเราครูบาอาจารย์ก็บอกว่าขณะที่เราจุดบูชาเนี่ยบทใดบทไหนก็ได้ที่เราสวดได้ให้สวดสวดแล้วให้เจริญสติ เจริญกรรมฐานด้วยนะระลึกมองที่เปลวไฟของเราเนี่ยระลึกตั้งสัจจะอธิษฐานเท่าที่กำลังของเรา
เราสวดได้
ที่สวดได้ที่นั่งได้
แต่นี้ถ้าเกิดคนจำบทสวดไม่ได้เนี่ยเปิดหนังสือสวดมนต์ได้ไหมครับ
ได้ทั้งนั้นเลยคุณโยมนะเราจะเปิดหนังสืออ่าน หรือเราจะสวดบทหนึ่งบทใดเช่นอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปโนจะเอาคู่อายุหรือเอาเก้าจบอย่างนี้ก็ได้นะได้ทั้งนั้นนะ
อ๋อสวดไปเรื่อยๆก็เอาไปตั้งบูชาหน้าพระสวด
อ่า
ไปแล้วก็รอให้เทียนเนี่ย
ใช่ใช่
มอดจน
จนดับหมดดับหมด
หมดเล่ม คติความเชื่ออันเนี้ยว่าเป็นเทียนที่ทำพิธีสืบชะตาสิริมงคลเนี่ย มีมานานหรือยังครับ
มีมานานแล้วหลายร้อยปีแล้วที่สืบทอดถ้าทางล้านนาเราก็สืบมาจากเมืองเชียงรุ้ง เข้าสู่เชียงตุงมาเชียงแสนเรื่อยๆมาถึงเนี่ยถึงบ้านเราเนี่ยทางภาคเหนือนะในโซนภาคเหนือคราวนี้คติความเชื่อของการบูชาเทียนเทียนแปลว่าความแสงสว่าง นะหนึ่ง สมมติว่าดวงชะตาของเราอับโชคดวงชะตาเราไม่ดีนะจุดบูชาเทียนเป็นการถวายพุทธบูชา นะโดยโดยเทียนคือนำแสงสว่าง แล้วเทียนนี้ก็จะมี ทั้งประเภทบูชาโชคดวงชะตาด้วยนะคนไหนที่ ทำมาค้าขายไม่เจริญหรือเกิด เรื่องของอาเพศอะไรต่างๆเทียนช่วยได้ ต้องอาถรรพ์ต้องด้วยเคราะห์กรรมทั้งหลายแหล่นะ เทียนเนี้ยมี คุณสมบัติพิเศษของแต่ละตำรับตำราแต่ละประเภท แต่โดยทั่วไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเทียนจุดที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นเจริญพร
ครับผมแต่นี่ว่า เทียนเนี่ยก็คือทำตามขั้นตอนที่ครูบาได้เล่าอธิบายแต่นี้บางคนเนี่ยเขาไปเห็นบางที่เช่นว่าร้านขายสังฆภัณฑ์เขาก็มีเทียน
จ้ะ
ให้มาจุดอันนี้จะใช้ได้ไหมครับ
อันนี้ถ้าหากว่าใช้ได้ก็ก็ใช้ได้อยู่แต่ถ้าให้ถูกต้องตามตำรับตำราให้เกิดอิทธิผลเกิดอำนาจเกิดบารมีจริงๆต้องทำตามตำรับตำราโบราณโบราณ
ครับ
ถึงจะได้ผล
ครับกราบเรียนถามเนี่ยอันหนึ่ง เทียนเฉพาะบุคคลสมมุติว่ามีบุคคลคนหนึ่งเขาอาจจะ มีปัญหาหรือว่าธุรกิจ ไม่ ประสบความสำเร็จหรือมีอุปสรรคหรือว่าเกี่ยวกับ การดำรงชีวิตการงานอาชีพเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะมีการทำเทียนขึ้นมาเฉพาะเพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์อันนี้จะทำได้ไหมครับ
อันนี้ทำได้อันนี้มีตำราอยู่คือต้องต้องมามาบอกก่อนว่า เออเราทำธุรกิจเกี่ยวกับประเภทไหน แล้วก็ต้องมาดูตามศาสตร์นะของ การดูผูกดวงชะตาตามโหราศาสตร์ว่า นะช่วงระยะเวลาไหนที่ดวงชะตาของเราจะขึ้น ดวงชะตาเราจะตกหรือเรามีวิบากกรรมสิ่งใดก็มีการ ทำเป็นการเฉพาะ นะอันนี้จะต้องมา คุยกันก่อนนะมาคุยกันก่อนเราก็จะต้องมาลงเลขลงตามตำรับตำราดูว่ามันจะมียันดวงชะตา นะอันนี้เป็นยันเฉพาะ ที่ที่ใครใครใครก็ทำได้ทั้งนั้นแหละแต่เพียงแต่ว่าถ้าจำเป็นจริงๆถ้ามันลำบากจริงๆ นะถึงเวลาเนี่ยก็ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์ให้ได้ เราก็จะต้อง ถามก่อนว่าญาติโยม มีความประสงค์มีศรัทธาหรือไม่มีความประสงค์มีศรัทธาจะฝาก ญาติโยม เพื่อน หรือญาติพี่น้องมาให้ทำ หรือจะนำไปจุดเองก็ได้หรือจะให้ครูบาอาจารย์ท่านจุดให้ก็ได้จ้ะ
ครับ กลับเรียนถามอีกครั้งหนึ่ง นะย้อนกลับไปตอนทำไส้เทียน ลงอักขระต่างๆแล้วก็นำมาควั่น แล้วก็ เป็นไส้เทียนแล้วจนกระทั่งถึงมาควั่นเทียนเนี่ย ต้องมีการบริกรรมพระคาถาไหมครับ
เอ่อเขาจะมีบทก็เหมือนเราเขียนยันเขียนตะกรุดเหมือนเดียวกัน นะก็ผูกนะมันมันจะมีบทผูก นะตัวเทียนนะ เป็นพระคาถาเป็นบางบทก็ขอสงวนตรงนั้นเอาไว้ว่าเป็นบทอะไรบ้าง นะอันนี้ก็เป็นของเฉพาะที่บุคคลที่เรียนเท่านั้น นะก็เหมือนกันเหมือนเหมือนเราลงตะกรุดเหมือนเราเขียนยันเหมือนเดียวกันจ้ะ
ครับ ครับสาธุครับ